สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอนมีเนื้อหาสาระมาฝากเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแทนที่คำหรือแก้ไขคำทั้งเอกสารแบบอัตโนมัติง่ายๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างในเอกสารฉบับนี้นะครับ ผมจะแก้ไขคำว่าจังหวัดยโสธรนะครับ ให้มาเป็นคำว่าจังหวัดอุบลราชธานีทั้งเอกสารเลยนะครับ ว่าเราจะทำยังไง เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากการกดปุ่ม Ctrl H บนแป้นคีย์บอร์ดครับ กดพร้อมกันเลยนะครับ Ctrl H บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะขึ้นหน้า Pop up นี้ขึ้นมานะครับ บรรทัดแรกนะครับ ตรงนี้สิ่งที่เราค้นหาเนี่ยนะครับ ผมต้องการที่จะเปลี่ยนคำว่าจังหวัดยโสธรให้มาเป็นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันแรกนะครับเราก็ต้องพิมพ์คำว่าจังหวัดยโสธรครับ พิมพ์เลยนะครับ จังหวัด ยโสธร พิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับ จังหวัดยโสธร จากนั้นในช่องที่2นะครับ แทนที่ด้วยจังหวัด อุบลราชธานีพิมพ์ครับ จังหวัด อุบลราชธานี นะครับ เราก็ตรวจสอบคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ พอถูกต้องเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็มาเลือกเมนูข้างล่างนะครับ จะมีอยู่ ให้เราเลือกนะครับ จะมีคำว่าแทนที่ กับคำว่าแทนที่ทั้งหมดนะครับ ทั้งสอง เมนูนี้นะครับ มีความต่างกันอย่างไรนะครับคำว่าแทนที่นะครับ ความต่างก็คือถ้าเราเลือกเมนูแทนที่ข้อความของเราที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเปลี่ยนทีละคำทีละคำนะครับลองมาเลือกดูนะครับ ผมจะเลือกคำว่าแทนที่นะครับ เห็นไหมครับ ผมเลือกแทนที่นะครับ คลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนไปทีละคำจากจังหวัดยโสธรเปลี่ยนมาเป็นจังหวัดอุบลเรียบร้อยแล้วนะครับ กดแทนที่อีกนะครับ ก็จะเป็นคำที่2ที่จะเปลี่ยนนะครับ กดแทนที่อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นคำที่3แต่ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนทั้งเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 หน้า 20 หน้า เป็นร้อยๆเป็นพันๆหน้านะครับ เราก็เลือกที่คำว่า แทนที่ทั้งหมดเลยนะครับเรามาเลือกกันเลยครับ แทนที่ทั้งหมด ระบบก็จะแจ้งนะครับว่าเสร็จทั้งหมดแล้วเราได้ทำการแทนที่ 36 ครั้งนะครับ 36 ครั้ง ซึ่งทั้งเอกสารของเรานะครับ มีการแทนที่ทั้งหมด 36 คำนะครับ เราก็ตอบตกลงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิด นะครับ จากนั้นเราก็มาเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับ ข้อความทั้งหมดจังหวัดยโสธรเปลี่ยนมาเป็นจังหวัดอุบลราชธานีทั้งเอกสารเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเนื้อหาสาระมาฝากเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ